สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เห็นบอเห็นบรรยากาศบอบรรยากาศทงหน้าแม่นบอ มื้อนี้มาบ้านยูทูบเบอร์สองท่านเด้อจ้า สองยูทูบเบอร์มื้อนี้สิอ่ามาเก็บ มาเก็บบักทั่วเบิ่งบันไดลงดูพี่น้อง เบิ่งดูเนี่ยพี่ซ้อสิลงได้บ่นี่ฮะ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งถือตะกร้านี่สิลงได้อยู่บ่ฮะ บ่มีมือจับลาวเด้เนี่ยอ้าวคอยยางลงไป ยางคอยคอยยางเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นตาบลอดแท้ บันไดบันไดก็สั้นติ่งหนิ่งเลย โอ้ย <laughs> เป็นขนาดเนาะบัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ใบแมงลัก ใบแมงลักของอันเนี้ยยูทูบเบอร์เด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งดูเนี่ย อันนี้สันนิษฐานว่าต้นหมักเดือยแม่นบ่ ทรงสิบ่แม่นข้าวโพดดอกเนาะแบบนี้นะทรงสิเป็นต้นหมักเดือยแล้วก็ มีมะเขือเทศมะเขือเทศลูกน้อยน้ำเด้อพี่น้องโอ้ยสวนเพิ่นงามคัก อ้าวอันนี้ข้าวโพดตัวเนี่ย ว้ายบ่ฮู้จักว่าต้นข้าวโพดกับอันนั้นตัวเนี่ยว้ายมะเขือเทศ อันเก็บบ่ได้บ่เพียนั้นเก็บบ่ได้ติเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันใกล้สิเหลืองแล้วเนี่ยเนี่ย มะเขือเทศ อันทั้งนั้นมีสีแดงบ่เดี๋ยวสิไปทางนั้นเด้อจ้ะพี่น้องอุ้ยบักแตงก็มีพี่น้อง อันฉีดยาอยู่บ่บักแตงนี่น่ะ บ่ฉีดกินได้ติห่วย เก็บเก็บบักแตงกินเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย บู๊บักแตง งามบ่พี่น้องงามบ่ อันลงมาเนี่ยแม่อันคุณยูทูบเบอร์อันยูทูบเบอร์ผู้นั้นกำลังย่างลงมาเด้อจ้ะพี่น้องอ่าซ่อง
ครับสวัสดีครับ
ซ่องคณิสอนเนาะ
อดิศรโคราช
คณิสอนโคราชเพียนั้นอยู่ไสเนี่ย
อันนั้น
พี่นั้นพูน่ะปาดไปตัดผักบุ้งให้พี่นั้นไปตัดตัดตัดผักบุ้งให้เด้อจ้ะพี่น้องไปไปเบิง นำไปเบิงอ้ายบักทัว เมื่อกี้กินตำมาแล้วพี่น้องเอ้ย พี่นั้นกำลังตากผักบุ้ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ช่องพี่อนันต์มันราชใช่ไหมคะ
ครับครับ
เบิงดูเบิงทาเพิ่นตัดผักบุ้งให้พี่ซ้อเด้อจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้มีเวลามีโอกาสมาเยี่ยมมายาม มากินข้าวนำ อ้ายมะเขือก็งามพี่น้องมะเขือเด้อจ้ะอันนั้นมะเขือ
อาจจะเทียบมาเปิดบักเขือไว้
มะเขือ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  อันนี้บักพริก บักพริกนี่ยังบ่ทันได้แก่พี่น้อง เก็บบ่ได้
เอ๊ะ
แต่มะเขือนี่มะเขือแก่แล้วมะเขือก็เก็บ
เก็บ
มะเขือเก็บได้บ่
ได้
เก็บได้ว่าซั่นพี่น้อง มาเก็บมะเขือ มะเขือก็เก็บมะเขือก็เก็บผักบุ้งก็เก็บ เอาเบิดเลยพี่น้อง
สู้โซกหนึ่งเก็บบักพริก
ชูศอกเอ่อชูศอกมาเก็บเก็บมะพริกบ่โอ้ยย่านบ่ได้มาอยู่มื้อนั้นไหวไหวบรรพบุรุษ
ดูมันแดงก่อน
อะไรครับมรุษยุงมันนะเนาะ
ยุงคัก
เก็บ
ย่านบ่ได้มาดูเด้อจ้ะพี่น้อง
เก็บน้ำตู้เย็นไว้ให้
จ้า ถ้าถ้าใส่ช่องฟิตไว้เดี๋ยวผ่านมาทางนี้สิแวะเข้ามาเอาแล้วกัน
เพิ่มมะเขือให้เรานะ
เบิ่งดูพี่น้องโอ้โหสวนนะคักกระดักกระดอสวนสวน อันนี้อีหยังนี่เบี้ยอีหยังเนี่ย เบี้ยอีหยังเนี่ยพี่น้อง
ปลูกกัน
ปลูกอีหยังปลูกง่าบ่
ปลูกผักหอมสิมันบ่ถึง
อ๋อปลูกผักหอมชีมบ่ขึ้นแล้วมันเลยเป็นอันต้นบักพริกมั้งเนี่ย
เออ
โอ้สิแม่นจั่งซั้นอู้ยบรรยากาศดีคักลมก็เย็นเย็นปานนครพนมบ้านพี่ Seo เด้อจ้ะพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
สตรอเบอรี่
มีฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาฮะสตรอเบอรี่ก็มี
เอาดิ
อยู่ไส
ลูกลูกมันรุดแล้ว
เบิดเบิดลูกมันแล้ว
กินเบิดแล้วอ๋อสตรอเบอรี่มันเป็นต้นแนวใดเหรอ
นะ ลกก็ไปปลูกแนววิบาก
บ่บ่มีหม่องบ่มีหม่องปลูก
นะ
บ่บ่มีหม่องปลูกอยากเอาไปปลูกอยู่พี่น้องเอ้ยค่ะบ่มีหม่องปลูกลูกสตรอเบอรี่ว่าซั่น ข้าวโพดก็งามเด้พี่น้องโอ้ยเบิ่งดูนะอันน่ะ อันน่ะ ยูทูบเบอร์ทางโคราชนี่ปลูกอิหยังก็งามแท้เนาะ งามเบิดทุกอย่างมาดูต้นมะเขือเปราะพี่น้องเอ้ยใหญ่ก็ใหญ่แท้
พูดไปทางต้นบักพริกคุณ หาเพิ่นเก็บมะเขือคุณ
ต้นมะพริกแฮงงาม มึงดูพุ่นน่ะโอ้ย งามคักพี่น้องเนื้อต้นก็ใหญ่อันนี้อ่าภาษาเกาหลีแท้ผ้าเด้อจ้ะพี่น้องต้นหอมใหญ่ก็ใหญ่แท้ๆ เนี่ย โอ้ น้ำอันนี้เอาน้ำจะใส่มาหดเนี่ย
น้ำที่อาบน้ำ
บ่โอ้
รถทหารเลย
โอ้ยระวังเหยียบน้ำเด้อ
มียอดมันแก้วพร้อมเหรอปลูกมันแก้วน้ำติ
มันแก้ว
มันพี่น้องมันเทศจ้ะนี่ใบมันเทศใหญ่ก็ใหญ่แท้ๆ อันนี้ใบมันเทศเด้อจ้ะพี่น้องอะจ้าเครือมันอยู่ไสเนี่ย
ลุกไม่ทุกคน
อ๋ออยู่ฝั่งนี้
เพื่อนอยู่ฝั่งเขา
พี่หลายคักพุ่นน่ะหลายคักพี่น้องเอ้ย
ยาวอ่ะพี่แหละแต่มันลก
อ
น้ำมาไว้ใช้ไม้ในตะเกียบ
ืม
ไว้ที่ท้องไม้นะ
พี่น้องอันนั้นน่ะเคี่ยมักแตงด้วยนั่นน่ะจากสั้นล่างคือคือเลื่อยขึ้นไปสั้นบนพุ่นน่ะป้าโถสิบ่ได้เอาบันไดปีนขึ้นไปเก็บบ่อีหยังก็ ฮะ
เก็บบนบาท
อ๋อสิไปเก็บบนบ้านว่าซั่นปลูกอยู่ข้างล่างสิไปเก็บปลูกบนบ้านพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยแม่นใหญ่กันใหญ่งามก็งามแท้ๆใส่
นี่เขือเทศนี่
มะเขือเทศเดี๋ยวสิไปเก็บมะเขือเทศก่อนพี่น้อง
นี่มันเหลืองเนี่ยแหละนี่มาเอา
ใส่
มาทายเอา
เบิ่งเบิ่งดู เบิ่งในมะเขือเทศ
พวก
โอ้ยแสงแดดมันเหลี่ยมโทษ อันทางนั้นน่ะมันเหลี่ยมกว่านี้
มันไปเก็บทางนั้นที่เสียนะ
เออทางนั้นน่ะมันเหลี่ยมกว่านี้มันเหลี่ยมกว่านี้อันนี้มันยังบ่เหลี่ยมปานใดนี่นี่นี่มองอ้ายนี่งามงามพี่น้อง
เก็บเก็บเก็บ
งามคักเดี๋ยว นี่นี่นี่ เก็บมะเขือก็บ่เป็นบัดนี้อ้าวเด็ดขวนมัน อันนี้ก็เดีย
เอาโหลดมาหน่อยหน่อยอันนี้มันโหลด
เออ
อีกอย่างมันมันไปต่ำใส่กันโหลดทำมันมันเพิ่มมันบ่ได้
แม่น
อ่ะ
งามคัก
เปิดตะกร้าแล้วครับ
บ่เอาไปใส่ตะกร้าเดี๋ยวรอตะกร้า
เอาอีก
มะเขือเปราะชัดๆ <coughs> งามก็งามแต่แท้มะเขือเปราะ มะเขือเปราะอันน่ะยูทูบเบอร์ทางโคราชปลูกเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งดูงามงามพุ่นน่ะ งามคักใบกับบักใหญ่ อันเข้าใกล้บ่ได้พี่ Seo ก็คัน คันอัน
พี่ก็เอาในที่ตะเทียม
อ๋อต้นสตรอเบอรี่อ่ะนะต้นสตรอเบอรี่เด้อจ้าพี่น้องแต่บ่มีหม่องปลูกเสียดายเสียดายบ่มีหม่องปลูกเดี๋ยวสิเด็ดผักอีตูจักหน่อยเสียไปกินกับอันนั้นเดี๋ยวสิเด็ดยาวหลายเอาไว้มันเป็นแนวอีกติล่ะ
หน่วยงามๆใช่ล่ะ
มาเลาะสวนเด้อจ้ามาเลาะสวนเบิดแล้ว
เก็บเอาคือได้น้อยหน่วยแท้
บ่พอแล้วพอแล้วโอเคขอบคุณหลายๆเดี๋ยวได้อันนี้กำลังงามกำลังสิจอจอหมากเด้อจ้าพี่น้องอันนี้
พอดีได้เก่ามาจากกันนะ
จ้าโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้าของช่องน้ำเด้อขอบคุณคณิสรขอบคุณพี่อนันต์นะคะสวัสดีค่ะ